ใช้งานมาเกิน 10 ปี และพักหลังเนี่ยเริ่มมีอาการเสียงดังของนาฬิกาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ นาฬิกา Rolex Datejust เป็นนาฬิกาที่มีผู้ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ อาการเสียก็จะมีแตกต่างกันไป อาการที่พบเห็นได้บ่อยก็คือ 1 เรื่องของนาฬิกาที่เดินช้าเร็ว 2. นาฬิกาที่หยุดเดินเพราะลานขาด 3. กระจกแตก 4. ก็จะเป็นอาการของเรื่องความชื้นน้ำเข้าสะสม หรือบางครั้งมีฝ้าอยู่ภายในนะครับ วันนี้มีตัวอย่างให้ดู 3 เรือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เรามาดูเรือนแรกกันเลยครับสำหรับนาฬิกา Rolex Datejust เครื่อง 3135 เรือนนี้นะครับ ใช้งานมาเกิน 10 ปี และพักหลังเนี่ยเริ่มมีอาการเสียงดังของนาฬิกาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ช่างก็ทำการนะเปิดเครื่องตรวจเช็คดู ปรากฏว่าเสียงที่ดังอยู่ภายในนะครับผมเป็นเรื่องของน้ำมันจักรที่แห้งเสื่อมสภาพมานาน เสียงที่ดังนี้เกิดจากเมติกนะครับที่หมุนอยู่รอบตัวเขานะครับ น้ำมันฝืดแห้งทำให้เกิดเสียงได้แบบนี้เลยนะครับ แนะนำล้างเครื่องเปลี่ยนลาน แล้วก็เรื่องของชุดเมติกใหม่ครับผมสำหรับอาการที่ดังแบบนี้ ถ้ามีระบบน้ำมันอยู่ภายในเนี่ยเสียงจะไม่ดังแบบนี้แล้วนะครับผม เดือนที่2นะครับลูกค้าโทรมาสอบถามเบื้องต้นนะครับว่านาฬิกาใช้งานมาเกิน 10 ปีนะครับและมีเรื่องของความชื้นสะสมภายในด้วยนะครับเป็นเรื่องของฝ้าที่เกิดอยู่ขึ้นภายใต้กระจกนะครับผมช่างก็แนะนำนำเข้ามาตรวจเช็คที่สำนักงานใหญ่ Ratchaphruek นะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าชุดซีลยางของลูกค้าเนี่ยเริ่มมีการเสื่อมสภาพอย่างหนักนะครับทำให้มีความชื้นเข้าไปสะสมภายในนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็ต้องแนะนำล้างเครื่องใหม่เปลี่ยนลานและเรื่องของชุดเมติกที่เสื่อมสภาพด้วยนะครับนาฬิกาภายนอกที่ลูกค้าใช้งานมาเกิน 10 ปีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าสายของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะยืดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อสายต่างๆเนี่ยมีการชำรุดสึกหรอเนี่ยช่างแนะนำกระชับสายขัดตัวเรือนไปด้วยครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ สำหรับนาฬิกาเรือนที่ 3 นะครับ ก็เป็น Rolex Datejust Lady นะครับ เครื่อง 2135 เรือนนี้ที่สอบถามมาเบื้องต้นทาง Official Line นะครับ ก็เป็นเรื่องของน้ำเข้าสะสมมาเป็นระยะเวลานานนะครับผมสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ลูกค้าไปส่งซ่อมไว้ที่สาขาเซ็นทรัลพระราม 2 นะครับ หลังจากที่ช่างได้นำเข้ามาที่สำนักงานใหญ่แล้วเนี่ย ช่างมีการตรวจเช็คเพิ่มเติมให้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำที่อยู่ภายใต้หน้าปัดภายใต้กระจกนะครับ ตัวนี้ช่างจะทำความสะอาดให้เบื้องต้นอยู่แล้ว แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องนะครับ ภายในพบว่าจะมีเรื่องของเมติกนะครับที่โดนสนิมกัดกร่อนค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนชุดลานเมติกใหม่ครับ สำหรับเรือนนี้นะครับก็อายุการใช้งานของเขาเนี่ยไม่ต่างจาก 2 เรือนนี้เลยครับผมก็เป็นเรื่องของความชื้นสะสมมานาน สาเหตุน้ำเข้านะครับไม่ได้ทำให้เรื่องของเมติกนะเสื่อมสภาพและเป็นสนิมทันทีนะครับสาเหตุที่เมติกเสื่อมสภาพและเป็นสนิมเนี่ยเกิดจากความชื้นที่สะสมมานานเพราะชุดซีลยางที่ลูกค้าใช้งานมานะครับมีการเสื่อมสภาพนะครับซึ่งเป็นระยะเวลาเกิน 3 ปีถึง 5 ปีขึ้นไปปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีการ maintenance ต่อเนื่องนะครับนาฬิกาลูกค้าทั้ง 3 เรือนนี้นะครับก็จะเกิดความเสียหายกับชุดเมติกได้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านที่สนใจนะครับสามารถนำนาฬิกามาตรวจเช็คฟรีได้ที่สำนักงานใหญ่ MAGNANO Ratchaphruek หรือ MAGNANO ทุกสาขาเลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 092-302-6900 หรือสามารถ add ไลน์มาคุยกับช่างได้นะครับที่ Line @magnano magnano ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ